สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวเกษตรค่ะกลับมาพบกับดิฉันวิภาพันธ์ไวทยาวานิกุลเช่นเดิมนะคะบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะเราเจอกันทุกวันเลยนะคะมาบอกเล่าเรื่องราวในแวดวงเกษตรกรให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันวันนี้เนี่ยมีหลายเรื่องทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคงจะพอจำกันได้สำหรับกรณีที่ข้าวหอมทุ่งกุลาร้องไห้ของเราเนี่ยแหละค่ะใช้เวลาห้าปีนะคะเพื่อที่จะขอ จี ไอ จากทางสหภาพยุโรปแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็กำลังจะเดินหน้านะคะในการยื่นขอข้าว จี ไอ อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะเป็นข้าวเหนียวดำพันธุ์ลืมผัวนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าและถ้าเกิดว่าจด จี ไอ ได้เนี่ยก็เรียกว่าเรื่องของการค้าก็จะดีขึ้นด้วยนะคะสามารถไปแข่งขันในตลาดได้มากขึ้นนั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะวันนี้ก็มีเรื่องขององค์การสะพานปลานะคะที่เขาบอกว่าจะต้องไปตรวจสอบเรื่องของผลกระทบค่ะทั้งจากบรรดาชาวประมงนะคะแล้วก็ผู้ค้าด้วยเพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีมติออกมานะคะว่าให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีปลอดประสบมาติดตามดูแลเรื่องของสะพานปลานะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าคงจะต้องมีการตรวจสอบความคืบหน้ากันด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเรื่องของการรับจำนำข้าวค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะชาวนาที่นั่นค่ะก็เรียกร้องให้หน่วยงานราชการเนี่ยมีการเปิดโรงสีนอกพื้นที่นะคะที่เรียกร้องเนี่ยก็เพื่อว่าจะได้เป็นการแข่งขันกันนั่นเองนะคะแล้วก็ชาวนาเองก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนนะคะสำหรับเรื่องแรกนี่เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็ได้มีการ ร่วมมือกับทางสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะจัดพิธีลงนามบันทึกความตกลงค่ะในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นกลไกของพี่น้องเกษตรกรในการติดต่อประสานงานกับทางรัฐบาลนะคะแล้วก็ร่วมมือกันเพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นสามารถยืนได้ด้วยตัวเองค่ะ นายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะและนายวิทยาประจันตเสนเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติได้จัดพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือด้านส่งเสริมสนับสนุนให้สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นกลไกของเกษตรกรในการสื่อสารกับรัฐบาลและร่วมการพัฒนาเกษตรกรด้วยตนเองโดยวัตถุประสงค์ของการลงนามบันทึกความร่วมมือนะคะก็เพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนภารกิจของสภาเกษตรกรแห่งชาติและสภาเกษตรกรจังหวัดรวมทั้งยังเป็นกลไกประสานงานกับรัฐบาลในการดำเนินการนโยบายปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภาคเกษตรค่ะโดยจะมีการแบ่งปันข้อมูลด้านการเกษตรและสหกรณ์นะคะรวมถึงการสะท้อนปัญหา และหาแนวทางแก้ไขปัญหาในการพัฒนาการเกษตร และก็ยังมีการดำเนินการทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจและก็สังคมเป้าหมายของความร่วมมือนี้นะคะก็แน่นอนค่ะเพื่อที่จะสื่อสารสร้างความเข้าใจและก็การใช้ประโยชน์ข้อมูลพื้นฐานด้านการเกษตรและสหกรณ์นะคะข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรข้อมูลองค์กรเกษตรกรข้อมูลปัญหาและก็แนวทางแก้ไขปัญหาในการพัฒนาเกษตรกรทั้งหมดเลยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของการเชื่อมโยงแผนพัฒนาการเกษตรของทางกระทรวงเกษตรเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมของสภาเกษตรกรจังหวัดและสภาเกษตรกรแห่งชาติค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังจะสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรความสามารถในการแข่งขันด้านราคาและด้านการตลาดอย่างมีประสิทธิภาพด้วยและสุดท้ายก็คือสามารถที่จะพัฒนาบุคลากรของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติและสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดให้มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทหน้าที่นะคะรวมถึงเรื่องของการพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ในด้านเทคโนโลยีการผลิตและการตลาดและก็เป็นการสะท้อนปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับสภาเกษตรจังหวัดและก็สภาเกษตรกรแห่งชาติให้ได้รับทราบค่ะเพื่อที่จะเสนอให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปนะคะ ในเรื่องนี้นะคะท่านปลัดชวลิตบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นของภาครัฐกับเกษตรกรเนี่ยก็คือเรื่องของการสื่อสารค่ะเพราะเมื่อทางรัฐบาลมีนโยบายต่างๆลงไปในพื้นที่ให้เกษตรกรเนี่ยมักจะไม่ทั่วถึงนะคะและก็อาจจะมีการบิดเบือนหรือการให้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่เข้าใจและก็ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ตามนโยบายของรัฐอย่างเต็มที่ซึ่งการตั้งสภาเกษตรกรขึ้นมานะคะก็จะได้มาช่วยลดปัญหาช่องว่างที่เกิดขึ้นนี้แหละค่ะเพราะว่าจะมีการพูดคุยปรึกษาหารือกันตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดรวมถึงหน่วยงานของภาครัฐที่เกี่ยวข้องนะคะเข้ามาร่วมปรึกษาหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันด้วยนะคะเป็นอย่างไรเนี่ยเราไปฟังเสียงของท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะคุณชวลิตชูขจรเลยค่ะ
ตอนนี้เป็นเรื่องแรกเลยคือในแง่ของการทิศทางในการทำงานเรื่องของการบูรณาการ เพราะปัญหาใหญ่คือเขาเป็นองค์กรใหม่ ความพร้อมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องคน หรือการใช้งบประมาณเนี่ยบางทีก็ยังติดติดขัดขัดเขาก็อยากจะให้ทางกระทรวงเกษตรเนี่ยช่วยสนับสนุน ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ช่วยในเรื่องของ ที่ตั้ง เรื่องของระบบการวางระบบเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องคนเรื่องของบริหารด้านการเงินตรงนี้มาได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าในแง่ต่อไปคือที่เขาอยากได้คือเรื่องการทำแผนแม่บท อยากจะให้มีเวทีแล้วก็จัดประชุม อันนี้คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำวันที่เพิ่งจะมีปัญหาสดๆร้อนๆอย่างเช่นเรื่องมะพร้าวเรื่องปาล์มซึ่งได้รับการร้องเรียนมากทางสภาก็ลงไปแก้ปัญหา เอ่อเป็นตัวกลางก็เขาก็อยากจะให้กระทรวงเกษตรเนี่ยเข้าไปร่วมแก้กับเขาซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทางกระทรวงก็ทำงานร่วมกันอยู่นะครับ
แล้วสัดส่วนของการแบ่งเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรลงแต่ละ
มาถึงเรื่องของข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้กันบ้างนะคะก็อย่างที่ทราบกันไปว่าเราเพิ่งจะจดทะเบียน จี ไอ ไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะก็เรียกว่าต้องฟันฝ่าอุปสรรคมานานถึงห้าปีค่ะกว่าที่เราจะได้เป็นข้าว จี ไอ รายแรกของอาเซียนนี่แหละนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะประเทศไทยก็เตรียมที่จะเดินหน้าจดทะเบียน จี ไอ ข้าวเพิ่มเติมขึ้นอีกนะคะนั่นก็คือข้าวเหนียวดำพันลืมผัวค่ะซึ่งก็ได้มีการรับรองพันธุ์ไปนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในชื่อที่ว่าข้าวลืมผัวเพชรบูรณ์ค่ะ หลังจากสหภาพยุโรปรับรองการขึ้นทะเบียนข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้นะคะให้เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ แล้วก็ให้ไทยเนี่ยสามารถใช้ตรา จี ไอ อี ยู บนผลิตภัณฑ์ได้คุณชัยฤทธิ์ดำรงเกียรติค่ะอธิบดีกรมการข้าวก็ได้พูดถึงความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีข้าวที่จดทะเบียนเป็นข้าว จี ไอ กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาของไทยแล้ว แปดพัน ด้วยกันก็คือข้าวสังหยดเมืองพัทลุงข้าวเจกเชยเสาให้นะคะข้าวเหลืองปะทิวชุมพรข้าวก่ำล้านนาข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะข้าวหางหอมทองสกลทวาปีและก็ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์สำหรับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ที่ผ่านการรับรองจากทางสหภาพยุโรปซึ่งมีผู้ประกอบการ สิบสอง รายนะคะทางกรมการข้าวก็จะให้การส่งเสริมสนับสนุนการผลิตสินค้าทั้งในด้านการตรวจสอบรับรองตั้งแต่ในแปลงนะคะการทำการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีตรงตามมาตรฐานที่กำหนดการพัฒนาโรงสีข้าวหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีสำหรับการผลิตนะคะมีการ จัดการสภาวะแวดล้อมขั้นพื้นฐานของกระบวนการผลิต จี เอ็ม พี และก็คาดว่าจะวางจำหน่ายสินค้าติดตรา จี ไอ อี ยู หลังการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีประจำฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะโดยราคารับซื้อจะแพงกว่าข้าวทั่วๆไปซึ่งขณะนี้ตลาดต่างประเทศเริ่มให้ความสนใจโดยเฉพาะจีนค่ะที่มีการติดต่อเจรจาเข้ามาแล้วด้วยนะคะแล้วก็เพื่อสร้างมาตรฐานสินค้าข้าวของไทยใหม่ยกระดับสินค้าข้าวให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นให้ข้าวไทยเนี่ยเป็นข้าวเพื่อสุขภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการปีนี้นะคะทางกรมการข้าวก็จะดำเนินการขอขึ้นทะเบียน จี ไอ ในข้าวเหนียวดำพันลืมผัวค่ะที่ได้รับการรับรองพันธุ์ไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะในชื่อสินค้าที่ว่าข้าวลืมผัวเพชรบูรณ์ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการขอรับรอง จี ไอ กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะคะจากนั้นเขาก็จะไปยื่นขอจดทะเบียน จี ไอ กับทางสหภาพยุโรปต่อไปแบบเดียวกับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยแหละค่ะ ก็หวังว่าจะไม่ต้องใช้เวลาฟันฝ่าอีก ห้า ปีนะคะ ก็เชื่อว่าเมื่อมีตัวอย่างแล้วเนี่ยน่าที่จะดำเนินการได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูเรื่องของสถานการณ์การส่งออกผักและผลไม้ของไทยกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าในช่วง สอง เดือนแรกนี้นะคะ ดีขึ้นจริงๆค่ะ โดยเฉพาะกับทุเรียนนะคะ มีการไปตรวจสอบมาแล้วบอกว่าดีขึ้นมากถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ แต่ว่าตรงส่วนนี้นี่แหละค่ะ ทางด้านของกรมการค้าระหว่างประเทศก็ขอความร่วมมือนะคะสำหรับบรรดาผู้ที่ส่งออกทุเรียนค่ะ แล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย อย่านำทุเรียนอ่อนมาผสมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเสียหายค่ะ นางศรีรัตน์รัฐปานะนะคะอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้เปิดเผยค่ะว่าในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสินค้าผักผลไม้แช่เย็นแช่แข็งและแห้งของไทยส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศปริมาณกว่า สองแสนห้าหมื่น ตันคิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าพัน ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นอย่างมากทีเดียวค่ะโดยเฉพาะทุเรียนนะคะส่งออกเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สองร้อยสี่สิบหกจึงขอให้พ่อค้าคนกลางแล้วก็เกษตรกรอย่าสร้างข่าวทุเรียนอ่อนเพื่อที่จะหวังกดราคารับซื้อนะคะหรือว่าตัดทุเรียนที่ยังไม่แก่เต็มที่เพื่อที่จะได้ราคาสูงในช่วงต้นฤดูกาลเนื่องจากจะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของสินค้าไทยแล้วก็อาจจะทำให้สูญเสียตลาดส่งออกได้ด้วยนะคะสำหรับตลาดส่งออกสินค้าผักและผลไม้ไทยตลาดหลักก็คือจีนฮ่องกงเวียดนามญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐนั่นเองค่ะคิดเป็นสัดส่วนรวมกว่าร้อยละเจ็ดสิบทีเดียวนะคะส่วนตลาดอื่นที่มีอัตราการขยายตัวสูงก็จะมีออสเตรเลียเพิ่มขึ้นเหมือนกันร้อยละหกสิบห้านะคะปากีสถานเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยสามสิบทีเดียวแล้วก็เนเธอร์แลนด์ค่ะเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าของประเด็นข่าวอื่นๆค่ะ